นะอะไรกันนะน่าจะหนุ่มนะบอกให้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ
อ่านะครับ
โอ้เป็นยอดวิวที่สูงมากๆแล้วฮะ
อ่า อันนี้อีกช่องหนึ่งเหรอ
ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
แม่ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องแม่ดากกอกค่ะ
เขาแม่ดา
ช่องเล็กค่ะ
นี่ มีคนดูเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยถึงถึงยังถึงถึงถึงเกณฑ์ยัง
ยังค่ะยังยังยังอีกไกลค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ถึงพันชั่วโมงเลย
อย่าเสียกำลังใจครับ
ขอบคุณ
ขนาดเพื่อนทนายยังต้องเอ้ย
อย่าเพิ่งลงโทษเลยค่ะ
ผมว่าผมว่าต้องลงไฟฟ้าผ่าไหม
ดันดันดันนะฮะช่วยกันดันให้ได้สักแปดร้อยคนดูนะทุกท่านนะฮะ
ใช้ไวไฟค่ะ
อย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะครับผม
อ่ะครับผมอ๋อ
ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าไลฟ์สดอันนี้มีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์
มาแล้วเหรอครับ อ๋อแต่ทำไมเหมือนเหมือนขายของเลย
ต่อหลายๆท่านนะครับ
โอ้นี่ครับที่โทรหาผมครับ
เนี่ยค่ะขา
นี่แหละเนี่ยคุณน้าที่โทรมาบอกว่า ฝากดูแลต้นด้วยนะ
อ๋อ
คนนี้แหละครับ
ครับผม
ผมก็อ๋อโอเคครับโอเคครับอย่ามีไม่มีอะไรครับ ได้ครับนะโอเคครับโอเคครับโอ้
มาช่วยหมอหนุ่ม
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เลยรูประหายไป
ค่ะ
เอาใจช่วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอฝากช่องด้วยค่ะเล็กๆค่ะ
เอาใจช่วยครับคุณแม่ ครับฝากช่องนี้นึงฝากช่องนี้ด้วยนะครับ
แม่ดากกอก
แม่ดากกอกเนี่ยขอให้ต้นดูอยู่เนาะแม่ดากกอกนะครับช่วยดูหน่อยนะฮะ เข้าไปช่วยกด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 กันมันไม่ได้เรื่องใหญ่เลยครับ
ค่ะ
นะครับเข้าไปช่วยกันก่อน ให้ทุกช่องมี มีสิทธิ์ที่จะทำรายได้มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอความคิดคือเราแห่กันไปช่วยกด ไม่ได้เสียตังค์ครับ มันเป็นการแบ่งปันน้ำใจแบ่งปัน โอกาส
ค่ะ
นะครับเข้าไปกดแม่ดากกอกเสร็จแล้วกลับมากดเบาต้นเหมือนเดิมก็ได้
ค่ะ
ใครดูของคุณซารีน่าอยู่ก็ไปกด นะ
กดดัมมี่
แม่ดากกอก
กดดัมมี่
ดัมมี่ไม่ต้องไปกดครับ
สี่ร้อยกว่าคนครับ
ดัมมี่ดัมมี่บัดดี้ทนายไม่ต้องไปกดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปกดนะคะ
นะ นะ
บัดดี้ทนาย
นี่คนนี้เขาก็พยายามทำอยู่อยู่สี่ร้อยกว่าคนแล้ว
ท่านทนาย ของหนูได้เพิ่งได้พันค่ะ
นะจริงๆถ้าเอามาตั้งดันเมื่อกี้น่าจะดันได้อยู่แต่ไม่ตั้งกล้อง
เพิ่งได้พัน เพิ่งได้พัน subscribe ค่ะท่าน
อ่า
อ๋อเหรอ
ทนาย กกอกสเตชันค่ะ
ทนายจะดันให้ไหมคะเดี๋ยวแม่ดาจะตั้งกล้องเลย
อืม
ดัน <laughs> ไม่ถ้าจะตั้งกล้องของแม่ต้องมีกล้องของผมก่อน
ค่ะ
คือแบบนี้ผมต้องขึ้น
ใช่ค่ะ
และใช้ เอฟ ซี ของผมเนี่ยช่วยหรือ เอฟ ซี ของปู่มุนี เอฟ ซี ของคุณคุณเนี่ยถ้าจะให้ เอฟ ซี ของเขาต้องให้เขาพูด
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าผมผมดันผมก็จะเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่สาริกาผมช่วยช่อง เอฟ ที Story
อืม
ปุ๊บเดียวขึ้นตอนเช้า สามพัน กว่าเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ย ดูว่าครับใครดู เอฟ ที Story ไหมเมื่อวานเมื่อวานก่อนที่ผมไลฟ์สดที่สาริกา
ไม่ได้ดูค่ะ
เป็นเป็นเป็นกลุ่มของพี่มุนีเขาแล้วเขาเลยขอให้ผมช่วยดันผมก็เลย
อืม
หันไอ้ไอ้ไอ้ของเขาเข้ามาหาผมแล้วเขาเปิดของผมด้วย
งั้นรบกวนดันช่องซาลีน่าหน่อยนะคะ
พี่เงียวครับ เจ็ด
ครบหนึ่งแสนจะมีรถแห่นะคะท่านทนาย
<laughs> ขา ขา ขาขานี้ต้องให้ผมช่วยดันเหรอครับผมว่าคุณไซน่าต้องดันผมนะ มันไม่ใช่นะ
หนูหนู
ดันช่องเล็กๆจะบ่าวต้นเลยนะครับ
ท่านทนายคะ
เออ
ช่องเล็กๆครับ
ช่องมาต่อยก็จะมีคนเข้าไปดูหมื่นสองหมื่นเหมือนของท่านทนายเหมือนกันค่ะ
เหรอ มาต่อยก็ต้องมีไอเดีย อ่าจริง
มาต่อยขี้เกียจคุยค่ะมาต่อย
งั้นฝากโอกาสหน้านะคะแล้วช่วยดันด้วย
มีไอเดียครับผมได้ครับเดี๋ยววันหลังค่อยบอกบอกวิธีหนึ่ง
เพิ่งจะได้สองพันค่ะยังไม่ผ่านสี่พันชั่วโมงเลยค่ะ
สี่พันชั่วโมงต้องค่อยๆครับ
ค่ะ
มึงทำมากี่นานเท่าไหร่นะ
สองเดือน
สองเดือนได้ละถึงสองพันพันชั่วโมงยัง
หกสิบกว่าชั่วโมง
หกสิบกว่าชั่วโมงครับ
แม่ดาวก็สามเดือนแล้วค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วยกันดันได้บางทีผมคิดอย่างนี้
ค่ะ
สมมติผมอยากช่วยมาต่อยดัน คุณไซน่ามี เอฟ ซี เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่านค่ะ
ไม่ใช่สิหมายถึง เอฟ ซี ที่
อ๋อ
เจ็ดหมื่นกว่า
ผู้ติดตามผู้ติดตาม
คนติดตาม
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกค่ะ
อ่าเจ็ดหมื่นอ่าสมเกียรติประมาณหกหมื่นกว่า อ่าไอ้ต้นมีเท่าไหร่เรามาตั้งกล้องพร้อมกัน
แปดหมื่น
ค่ะ แล้วก็หมุนเวียน
เสร็จแล้วก็ใส่ทีเดียวเลย
ใส่ที
ค่ะ
ทุกท่านครับทุกท่านครับทุกครับช่วยมาที่มาต่อยหน่อย
เดียวจุ้มเลย อืม
ขอแค่คนละหนึ่งนาทีไม่เกินกว่านี้แล้วค่อยกลับไปที่ช่องตัวเอง
โอเคครับท่านครับเดี๋ยวพี่เสือ จะไปร่วมงาน
ค่ะ
มันได้ครับ
มีภารกิจต่อนะครับ
ค่ะ
มันได้ครับหรือช่วยมาที่ช่องนี้หน่อย
นะคะมาที่ช่องมาต่อยนะคะ
พี่หน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปครับ ปู่มุนีใช้วิธีการแบบนี้ ในการช่วยเอ่อเอ่อเสียโบ๊ท อ่าแล้วก็เนี่ยไอ้เมื่อคืนเนี่ย
ของแม่นะ
เอฟ ที Story
ช่วยดันช่องนะคะ
ปั๊บเดียวก็คือก็ขึ้นถึงสามพัน เลยครับถึงเลย สามพันกว่ากับ สี่พัน เพราะฉะนั้นต้องหาวันเวลาให้ลุงช่วย เพราะลุงสองสามแสนใช่ไหมหลายหลายหลายแสนอยู่ มาตั้งปุ๊บ แล้วก็ให้ลุงดันตรงนั้นเลยขอหน่อยครับขอสักร้อยสองร้อยมันขึ้นเลย เพราะบางทีคนใจดีเขาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเขาคือต้องการจะให้โอกาสทางนี้มีการสร้างรายได้ตัวเอง ก็มาตามกฎกดเสร็จแล้วค่อยออกมาครับแค่นั้นเอง
แค่แวะเข้ามาช่วย
ต้องรอนัดวัน
ค่ะ
นัดวันนัดวันอีกทีหนึ่งต้องรอนัดวันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วคุณทนาย
ค่ะ
ผมจะขึ้นมาใหม่
จะมาเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
ถ้าไม่พลาดน่าจะยี่สิบเก้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเนี้ยไม่น่าจะพลาดนะครับถ้าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ยี่สิบเก้านี้ถ้าไม่พลาดก็เอาช่องใหญ่ๆมารวมหน่อย ไม่ได้ไปไหนหมดหายไปไหนหมดไปนู่นหมดแล้ว
ไปไปวังเยี่ยมค่ะ
มาเยี่ยมหมดเลยอ๋อนั่นน่ะน่าต้องอาศัยคนอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะการแบ่งปันโอกาสตรงนี้ไม่ใช่คือการแบ่งรายได้เรานะ เมื่อวานนี้ผมอุตส่าห์เล่นไอชิดแทบตายเลยที่ที่นครนายกนายก มีแต่คนบอกไม่ไปจากช่องชิด แต่พอชิดบอกว่าช่วยสงสารทนายหน่อยเถอะ ไปช่อง เอฟ ซี Story บ๊อบเดียวเท่านั้นเองถึงพันเลยครับ เพราะนั้นมันต้องอยู่ที่เจ้าเจ้าตัวเปล่า เอฟ ซี ของใครของมัน
ค่ะ
ไม่มีใครแย่ง เอฟ ซี ใครได้เชื่อผมสิ ไม่มีทาง คนดูชิดเพราะอะไร หนึ่งตลก เอ่อหัวเราะมันเอ่อเรื่องที่มันพูดบางทีมันสลับอารมณ์อะไรบางอย่าง
เพราะเพราะพี่ชิดเป็นพี่ชิด
คนดูทนายเพราะอะไร อ่ามาตามนั้นแล้ว
เขาก็เลยชอบ
นะ
<laughs> ขบวนเคลื่อนพอดี
ดูช่องทนายเพราะอะไรอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างอย่างจะช่วยโจ้งเงี้ยดันได้เลย แต่เอาช่องใหญ่ๆมาสักห้าช่อง ตั้งหันหน้าพร้อมกันแล้วอ้วเลย
สวัสดีครับทนายครับ
นะ
ช่องเล็กต้องอาศัยช่องใหญ่
ใช่ใช่ใช่อาศัย F เอ่อ เอฟ ซี ช่องใหญ่ไปช่วยดันให้ถึงก่อน ที่เหลือเป็นการต่อยอดของพี่เอง
เพราะ ค่ะ เปิดใช้ Wi-Fi นะ
เดี๋ยวรอนะครับรอรอผมนัดกันวันกันมา
เปิดใช้ Wi-Fi ไม่
ค่ะ
ของโจ้เป็นหมื่นยัง
อันตราย ปิด cellular ใช้ Wi-Fi
หมื่นค่ะของโจ้หมื่นกว่า
หมื่นกว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ รอค่ะ
ของพี่ถึงหรือยังครับ
เพิ่งจะพัน subscribe ค่ะ
ต้องต้องรอมาดันพร้อมกัน
สองเดือนแล้วค่ะท่านทนาย
ต้องมาดันพร้อมกัน
<laughs> ค่ะได้ค่ะ
ไม่งั้นพี่ทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นาน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นาน
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูว่ามีช่องใหญ่กี่ช่องแค่นั้นเองแล้วมาช่วยกัน
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ่าใช้เทคนิคแบบนี้
ค่ะ
โอ้แม่
ทำไปก็ท้อแท้
โอ้ยโอ้โห
ทำไปก็ท้อแท้ค่ะบางทีก็
โอ้โหเอาวันนี้ไหมวันนี้ ตั้งไว้ตั้งไว้เดี๋ยวเรา
อืม
เนี่ยคนสวยมักจะซุ่มซ่าม
คนสวยคุณค่ะ
มาแล้ว ขอหน่อยวะขอหน่อยวะ นะครับแล้วนี่ แล้วนี่เราไล่ยิงตอนฝนตกนี่เป็นไรเปล่า เดี๋ยวฟ้าผ่าไหม
ไม่เป็นถ้าไม่ฟ้าร้องค่ะ
เปิดไวไฟ ไม่เป็นค่ะ แต่ถ้าเปิดเป็น
อ๋อ
cellular อันตรายค่ะ
โอ้แม่อันตรายเนี่ยระวังเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย ต้นมันใช้อะไรอยู่เนี่ย
ไปครับไม่ใช้ติดตัวครับ
เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ย
ไม่มีฟ้าเลย
คิดเอาครับคิดเอาผมว่าช่วยได้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ที่แต่ต้องต้องพร้อมกันจริงๆแบ่งมาจากแต่ละช่องแค่คนละร้อยนี่ก็ได้แล้ว ไม่ต้องขอทุกคนเลย ของไอ้ผมสักร้อยสองร้อย ช่องใหญ่สักร้อยสองร้อยถึงพันแล้ว ผ่านเกณฑ์แล้ว
นี่เดินพ่อข้างเน้น
นะผ่านเกณฑ์แล้ว
ข้างเน้น
แต่แต่ทำออกแนวสไตล์ไหนล่ะครับ
ก็ ลุงบ้างป้าลุงบ้างแล้วก็
อ่า
ชีวิตส่วนตัวบ้างค่ะ ไปทำมาหากินแบบชาวบ้านบ้าง
โอเคไปแล้วนะได้แล้วนะ โอเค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 
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยอีกทีหนึ่ง
ค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เขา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 ได้ละไปไปใครอยากไปไปด้วยกันกันไปไปครับไปผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านทนายค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านทนายค่ะ
กำลังเอามากำลังเอามา
ฮะไม่
เอา
วันนี้จะไปงานศพก่อน
เอาใครเอามาก็ช่าง
ทำไงดี เอาเหรอเอา
ให้กินไปเลย
น่ากินไปเลย
เอา
อืม
อ่ะคนละไม้สองไม้จะได้หมด
อ่ารอรอรอเอาคนละไม้สองไม้อ่ะเดี๋ยวเสียน้ำใจเอา
เออผลไม้สองไม้ก็หมดอ่า
ไปไหนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไป
ไอ้พี่เงียม
ไปไม่ได้เนี่ยหาตังค์ครับ
หาต้นอ่ะ
ครับ โจ้
โจ้ไปกับต้นเหรอ
นี่
ไปไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกิด
ไม่ได้เหรอ
สมมุติถ้าเกิดผมขึ้นไปนั่งนี่หักไหมวะ
ไม่ได้ก็ได้อยู่
หักแน่นอนมีหัก ทุกท่านเอาได้นะครับเขาเอามาให้กินครับ
ครับ
ค่ะ
แม่ฮัทดอกฮัทดอก สักไม้
อืมเอาเลย
กำลังหิว
เออได้อยู่นะ
เอฟ ซี ค่ะฮัทดอกค่ะ
สงสารสงสารสงสารผม ไม่เปียกหัวเนี่ย
กินคนละไม้ก่อนแล้วค่อยไปเขาบอกถ้าไม่กินไม่ให้ไป
ลูกชิ้นนะคะอุ่นท้องค่ะ
มานั่งมานั่ง
ผลไม้ก่อน
มาลูก
เนี่ยครับ เพียงตา เพียงตาที่ตา
ท่านทนายคะ
ทนายภัยชิน
โอ้ยไม่ต้องมั้งเดี๋ยวกระโดดขึ้นรถเลย เพราะเดี๋ยวผมจะไม่ย้อนผมจะไม่ย้อนผมจะไม่ย้อนมานะ
ถ้าถ้าลงจากรถนะคะ
ฝากใครได้ฝากใคร
ถ้า
ดู
เฮ้ยฝากใครวะ
ฝากพี่เอ็มพี่
พี่เอ็มก็ได้พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
ค่ะค่ะก็ได้ค่ะเดี๋ยวลงจากรถเดี๋ยวเปียกค่ะ
แล้วเปียกเปียกแน่
พอดีเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี ใจดี เอาเสื้อกันฝนมาแจก พอดีได้ใช้เลยค่ะ
อืม ครับ
อ่ะฝากเสื้อกันฝนพอดีไป
นี่อยู่ทีมลีอานี่อยู่ทีมปุ๋มปุ๋มมณีนี่
ไปไหม
เนี่ยใส่เสื้อลีอาอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่ปุ๋มมณีเขาช่วยดัน
ค่ะ
เอามา
มีสีอะไรอ่ะ สีเหลือง
กดกินกิน
สีอะไรนะ
กินหน่อยกินหน่อย
กินหมดไม่ไปเลยมึง
เนี่ยผมไปไงต้นดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้พี่ผมไปไงต้นดีกว่ามันมันดูเท่ดีเว้ย
แล้วมันจะถึงไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ขออย่างเดียวอย่าหักแล้วกันแกนอย่าหักอะหักไหม
กลัว